สวัสดีครับมาเจอกันยามเย็นๆนะครับวันนี้ วันนี้มีแซมมี่ใจรักมี กิ่งพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์มะขามเทศนะครับ มะขามเทศพันธุ์สีชมพูนี่ครับอยู่ข้างหน้าครับ เป็นกิ่งตอนนะครับกิ่งตอนตอนนี้ออกรากแล้วนะครับตอนนี้ออกรากแล้วครับ ออกรากแล้วแล้วก็พร้อมที่จะ พร้อมที่จะจำหน่ายครับห้าสิบกิ่งหรือหนึ่งร้อยกิ่งได้เลยครับตอนนี้ ครับ มะขามเทศสีชมพูหวานครับ ก็มีไซส์ ไซส์ประมาณนี้ครับคละๆกันไปนะครับครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่คละๆกันไปครับ เดี๋ยวจะเดินให้ดูว่ากิ่งประมาณไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ ไซส์นี้ก็มีครับ กิ่งละสี่สิบบาทนะครับ ครับกิ่งละสี่สิบบาท มะขามเทศหวานสีชมพูนะครับ รากเขาพร้อมที่จะเดินแล้วก็พร้อมที่จะ ไอ้ลงดิน ได้เลยนะครับช่วงยามฝนนี้สามารถถ้าผู้ใดมีหลุมหรือมี หลุมที่ว่าเตรียมปลูกสำหรับที่จะปลูกนะครับ สามารถเอาลงหลุมแล้วก็ มีระบบน้ำเรียบร้อยก็สามารถลงปลูกได้เลยนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็มีครับ ครับจะเป็นไซส์ค่ะครับกิ่งก็ ถ้าเกิดว่ามารับที่สวนได้ก็จะได้ประมาณยาวครับ ครับยาวอยู่นะครับมารับที่สวนได้ ถ้าส่งทางไปรษณีย์ก็จะประมาณ สี่สิบเซนนะครับประมาณสี่สิบเซนถึงสี่สิบห้าเซนนี่แหละครับ ครับกิ่งละสี่สิบบาทครับ ไซส์ประมาณนี้ครับก็ต้น ที่สวนแซมมี่ก็ค่อนข้างที่ใหญ่แล้วครับนี่ครับ ครับเจ็ดคูณ เจ็ดคูณเจ็ดก็ใบกับชนกันแล้วครับที่เห็นนี่ครับ ใบเขาก็นี่ครับ ใบฝั่งนี้กับ ฝั่งนี้ที่เราเห็นนะครับนี่ ก็เกือบชนกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นๆ สิบเจ็ดนาฬิกาครับตอนนี้ มะขามเทศสีชมพูหวานนะครับ กิ่งตอนครับ สามารถปลูกหนึ่งปีแล้วสามารถ ออกฝักให้ผลผลิตได้ภายในหนึ่งปีนะครับถ้ามีน้ำมี มีปุ๋ยบำรุงดีๆนะครับ ก็ปุ๋ยก็ไม่มีอะไรมากครับ ขี้วัวขี้อ้อยครับ หรือ ขี้มันก็ได้แต่ขี้มันไม่ค่อยแนะนำครับเพราะว่ามันจะมีด้วงเยอะนะครับ ไซส์นี้ครับเดี๋ยวซูมไปดูใกล้ครับนี่ นี่ครับไซส์นี้ออกรากแล้วครับ นี่ครับออกรากแล้ว ครับตอนนี้ก็ยิ่งตอน ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกนะครับที่เราเห็นนี่ครับ ยิ่งแตกสูงมากเลยครับ ตอนเฉพาะยอดนะครับ กิ่งละสี่สิบบาทเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดสามครับ ศูนย์แปดสามหนึ่งหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งแปดห้า ศูนย์แปดสามหนึ่งหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งแปดห้าสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เป็น ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งสองสี่ห้าห้าศูนย์ครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสาม หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งแปดห้าครับมะขามเทศสีชมพูหวานครับ เหมาะสำหรับทุกพื้นที่นะครับสวนแซมมี่ใจรักสวัสดีครับ